ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดพี่น้อง มากันห้าคน นู่น แซวสะอยู่นู่น <laughs> เจอแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ ผมได้มาหน่อยนึงแล้ว มาตั้งแต่มืดๆ พี่น้องนี่ 3-4 เม็ด นี่พี่น้อง เห็ดพวกนี้มักจะขึ้นตามโพนพี่น้อง แถวบ้านผม เล็กมัน เล็กเกินไปพี่น้อง หาเห็ดระโงกพี่น้อง ผมปิดไว้ก่อน <laughs> ไม่ให้เขาเห็น ไปต่อพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นมาจากดิน เห็ดไข่พี่น้อง ต่อครับพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง ไข่ระโงก โอ้โห มาอยู่ที่นั่นตึบเลยพี่น้อง รก ไปต่อครับพี่น้อง เจออีกสองหน่วยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน นะพี่น้อง แซวซะ เจอแล้วพี่น้องนี่ พี่น้อง ต่อครับพี่น้อง เห็ดอะไรไม่รู้พี่น้อง <laughs> เห็ดดอกบักใหญ่ นี่ เท่ากับจานข้าวนู่นแล้วนู่น <laughs> นี่พี่น้อง เห็ดเมาพี่น้อง ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ ดอกเล็ก อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ครับ ไปต่อพี่น้อง เฮ้ย เห็ดอะไรไม่รู้พี่น้อง กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เห็ดแป้งพี่น้อง กินได้อยู่ ไปต่อพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง คนเหยียบอีกต่างหาก สงสัยเขาไม่เห็นพี่น้อง เหยียบหักจ้อย โน่ <laughs> มันหมาน มันหมานพี่น้อง เดินมาตั้งนานแล้ว โน่ ขาดไปข้างหนึ่งอีก โอ้โห <laughs> แหว่งไปข้างหนึ่งพี่น้อง เอา ไปต่อพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง ตัดขากันหน่อยพี่น้อง ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง ไข่ ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ นี่ นี่ นี่ดอกน้อยพี่น้อง ไปต่อครับ สรุปผลงานพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ได้พอแกงแล้วพี่น้อง <laughs> เหนื่อยแล้ว นี่ครับ ได้แกงหนึ่งพอดี ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ คนหลายพี่น้อง